โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาอยู่กับเดียในรายการ ฟันนี่ฟันนี่นะคะ วันนี้เดียจะมารีวิวทันทันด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 ันเป็น โทรศัพท์ กระปุกโทรศัพท์นะคะ คืออันนี้เนี่ยซื้อมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวเลย สังเกตไหมคุณตรงนี้มันคืออะไร มันเป็นป้ายค่ะ มันเป็นป้ายที่เอามาติดแต่ว่าเออมันหาย มันหายอ่ะ ดูข้างในก็จะเป็นป้ายนะคะ โอเค ซึ่งอันนี้นะคะมันก็จะสามารถเอ่อหยอดกับหยอดเงินได้เห็นปะเดี๋ยวหยอดเงินเอาไว้ อืม แล้วมันก็สามารถโทรได้เล่นๆจริงๆด้วยค่ะ แบบน่ารักน่ารักอะ อย่างเช่น ฮัลโหล มันก็จะมีเสียงก้องๆนิดนึงนะคะ ฮัลโหลโฮโห อย่างเงี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีเสียงก้องก้องนิดนึงนะคะ เหมือนกับเราโทรจริงๆ แล้วมันก็น่ารักมากด้วยมีหลายแบบรูปแบบนะ มีไซส์ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่จะเป็นแบบเหมือนกับตู้โทรศัพท์ เอ่อ อะไรอะ สาธารณะ ไซส์เล็กก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เราซื้อมาไซส์เล็กนะคะ สีแดงแล้วก็จะมีพวกตัวนี้ให้น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ชอบมากๆเลยด้วยราคาก็ประมาณไม่รู้ว่ากี่บาทนะเดี๋ยวไปซื้อที่ตลาดน้ำนะคะ อัมพวาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ดูสิมันน่ารักมากเลย เอิมเดี๋ยวข้างใต้จะเอาให้ดู ข้างใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอุ้ย วิเหรียญเหรียญเหรียญตก ก็จะมีเอิมรูให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเอา มาหยอดดูนะคะ ได้ด้วยได้ด้วยอย่างสมมติว่าเออก็เล่น เล่นหยอดเงินสมมติแล้วนะคะจะสามารถเล่นอย่างนี้ได้ด้วย สมมติว่าเราต้องการที่จะมาโทรศัพท์เครื่องนี้เราก็ต้องหยอดเงินหนึ่งบาทเข้าไป แล้วก็โทรได้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ๋อลืมลืม ต้องหมุนก่อนใช่ไหมแล้วก็ฮัลโหล ก็อันนี้ก็เป็น ที่กระปุกออมสินที่ดูน่าสนใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอ่ออยากจะซื้อนะคะ ก็ลองไปซื้อได้เลยนะคะเอ่อ มีขายที่ตลาดนะคะ แต่อันนี้มันก็หาซื้อแบบ ยากเหมือนกัน ถ้าจะหาซื้อเนี่ยก็ต้องอาจจะไปหาซื้อที่ร้านกระปุกออมสินนะคะ จะบอกว่าไม่มีที่ธนาคารนะ ก็ไปหาที่ร้านกระปุกออมสิน วันนี้นะคะ เดยวต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย